อ้าวไปไหนให้ฉันช่วยไหม
แหมคุณโลดนี่ยังชอบช่วยเหลือคนเหมือนเดิมเลยนะคะ
การช่วยเหลือคนมันก็เป็นเรื่องที่ดีน่ะ
มิน่าล่ะคนแถวเนี้ยเขาถึงเรียกคุณโลดว่าคุณโลดผู้ใจบุญ
ใจดีมากเลยอะคนแบบเนี้ยหายากเนาะ
นี่ในบุญค่ะในบุญเป็นคนที่เราสองคนน่ะจ้างมาช่วยดูแลสวนค่ะ
ฉันทำบุญด้วยนะจ๊ะ ฉันช่วยสามหมื่นจ้ะ
โอ้โห ในบุญทำบุญเยอะขนาดนี้นี่นายเอาเงินมาจากไหนเนี่ย
ให้กูฟาดสักทีเหรอวะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยขอกระทืบหน่อยวะเฮ้ย
ไอ้นี่มันเป็นใครเนี่ยถึงมาทำในบุญ
ขอดูหน้าหน่อยเถอะ
อ๋อได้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  ถ้าของมาส่งแล้วอ่ะมาเก็บเงินที่ฉันได้เลยอืมนิดหน่อยนิดหน่อย ฉันชอบช่วยเหลือคนอยู่แล้วได้ได้ได้โอเค ได้อืม อ้าวไปไหนให้ฉันช่วยไหม
แหมคุณโลดนี่ยังชอบช่วยเหลือคนเหมือนเดิมเลยนะคะ
อืมมันก็เป็นวิธีของฉันแหละ การช่วยเหลือคนมันก็เป็นเรื่องที่ดีน่ะ
มิน่าล่ะคนแถวเนี้ยเขาถึงเรียกคุณโลดว่าคุณโลดผู้ใจบุญ
นี่จะเข้าไปในสวนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวฉันช่วยเข็นไปให้ถึงสวนเลย
อ่าโอเค
อ่ามา
ได้ค่ะขอบคุณมากนะคะคุณโลด
อ่าไป
ทางนี้เลยค่ะ ทิ้ง
อืมปออ้าวคุณโลด
จอดตรงนี้ก็ได้
มาด้วยกันได้ไงจ๊ะเนี่ย
คือฉันเข็นรถมาข้างหน้าแล้วก็บังเอิญเจอคุณโลดเขาก็เลยช่วยเข็นมาถึงนี่เลยแก
คุณโลดนี่เป็นคนดีจริงๆนะจ๊ะ
เล็กๆน้อยๆมีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกันนะอืม
แป๊บหนึ่งนะจ๊ะแป๊บหนึ่งนะ สวัสดีค่ะ ต้องเพิ่มเงินเหรอคะ ขาดอีกเท่าไหร่อะคะ อ๋อ ค่ะ ค่ะค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวรีบจัดการให้นะคะ ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เป็นอะไรอะแก
หมอโทรมาบอกว่าพ่อฉันต้องนอนโรงพยาบาลต่ออีกหลายวันเลยอะ แผลที่ผ่าตัดติดเชื้อ ต้องเพิ่มค่ายา ค่าห้องค่าหมอเต็มไปหมดเลยอะ
แล้วเอาไงกันดีอะแกเงินที่เราสำรองไว้ใช้ในสวนอะก็เหลือน้อยแล้วด้วย แล้วช่วงเนี้ยของในสวนเราก็ขายไม่ดีอะ
นั่นดิขนาดกระบวยยังต้องมานั่งซ่อมเลยเนี่ย
เออเอาแบบนี้ เดี๋ยวถ้าขาดเหลืออะไรเท่าไหร่เนี่ยมาเอาจากฉันไปก่อนได้เลย เรื่องแค่นี้ไม่มีปัญหาฉันชอบช่วยเหลือคนอยู่แล้ว
จริงเหรอจ๊ะคุณโลด
อืม ไม่ต้องห่วง
ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ
อืม
ปอ คุณโลดอ่ะเขาเป็นคนดีจริงๆเนาะใจดีมากเลยอ่ะคนแบบเนี้ยหายากเนาะ
นั่นสิ ฉันเห็นว่าเขาอะช่วยเหลือคนอื่นไปทั่วเลยนะ
อืม
คนแบบคุณโลดนี่ประเสริฐแท้ๆเลยนะแก แกไม่ต้องเครียดแล้วเรื่องพ่อ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ที่นี่ใช่สวนปอพิงคอร์ปอเรชั่นหรือเปล่าจ๊ะพอดีฉันเห็นในประกาศสมัครงานฉันก็เลยมาสมัครงานนี่แหละจ้ะ
อ๋อ ใช่จ้ะ แต่ว่าไม่ต้องมี corporation ก็ได้นะ
เอาไม่ต้องมีก็ได้เหรอก็เห็นในใบประกาศเขาเขียนอย่างนั้นฉันก็เลยพูดตามใบประกาศละจ้ะ
อ๋อ
อันนั้นน่ะฉันเขียนไว้เองแหละอยากให้มันดูทางการน่ะ
อ๋อ
เอองั้นนี่นายคือคนที่จะมารับจ้างปรับปรุงสวนของเราให้ดีขึ้นใช่ไหม เออ เนี่ยดีเลยสวนเราอ่ะก็มีแค่ชั้นสองคนทำงานอยู่อ่ะ แต่ว่างานที่เนี่ยมันก็จะยุ่งแล้วก็หนักหน่อยนายไหวไหมล่ะ
เรื่องงานยุ่งงานหนักฉันไม่เคยมีปัญหาจ้าเพราะว่าฉันเองเนี่ยเคยทำสวนที่เมดิสันสแควร์การ์เด้นที่อเมริกามาแล้ว
โอ้โห
จริงเหรอเนี่ย
ไม่จริงหรอกจ้าฉันล้อเล่นก็ฉันแค่กลัวจะเครียดไปกลัวจะเป็นทางการน่ะฉันก็เลยลองเล่นมุกดู
เราก็เชื่อไปแล้ว เออว่าแต่นี่นายจะเริ่มงานได้วันไหนอ่ะ
อ๋อเริ่มงานได้วันไหนล่ะจ๊ะ เริ่มได้วันนี้ตอนนี้เลยก็ได้จ้า
ดีเลยแก
งั้นเดี๋ยวพวกเราสองคนจะพาไปดูสวนนะให้ดูว่านายต้องทำอะไรบ้าง
อ๋อได้จ้ะ
เฮ้ย นายเป็นใครเนี่ย ทำไมมาอยู่ที่สวนนี้ได้เนี่ย
อ้าว แล้วคุณเป็นใครอยู่ๆเดินมาเข้าสวนคนอื่นเขาได้อะ
เฮ้ย ฉันน่ะถามนายก่อน นายก็ตอบมาก่อนสิ
ถามก่อนถามหลังมันไม่ไม่สำคัญหรือเปล่าคุณเป็นใครอยู่ๆเดินดุ่มๆเข้าไปในสวนคนอื่นเขาแบบนี้มันยังไง
ฉันน่ะรู้จักเจ้าของสวนนี้ ฉันก็เลยกล้าเดินมาไง เอ้ย อะไรวะ
อะไรวะนี่ยังไงอ่ะคุณเดินเข้ามาแบบนี้มันได้ที่ไหน
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆก่อนจ้าอย่าเพิ่งทะเลาะกัน
คุณโลดคะ นี่ในบุญค่ะ ในบุญเป็นคนที่เราสองคนน่ะ จ้างมาช่วยดูแลสวนค่ะ จ้างมาไม่นานนี้เองค่ะ
ในบุญเนี่ยคุณโลดเพื่อนพวกเรา
อ๋อเป็นเพื่อนคุณปอคุณพริ้ง สวัสดีจ้า
สวัสดีสวัสดี
เออแล้วนี่คุณโลดมาทำอะไรเหรอคะ
ฉันน่ะจะเอาขนมมาฝาก แล้วก็มาดูดูว่าจะมีอะไรให้ฉันพอช่วยได้หรือเปล่าอ่ะ
อ๋อ
อืม
คุณโลดนี่ใจดีจริงๆเลยนะจ๊ะแต่ว่าตอนนี้พวกเราสองคนได้ในบุญอะมาช่วยทำงานที่สวนนี้แล้วในบุญอะช่วยได้ตั้งเยอะเลยจ้ะคุณโลดไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องงานนะ
<laughs> ใช่จ้ะ ตั้งแต่ได้นายบุญมาเนี่ยเขาช่วยพวกเราได้เยอะพวกเราสบายเลยอะและที่สำคัญนะเขาก็เป็นคนดีด้วยทำงานให้ฟรีตั้งสามเดือนไม่เอาเงินได้จ้ะ
ชอบช่วยเหลือคนนะจ๊ะ
ขนมจ้า
ขอบคุณจ้า
เออ ได้ข่าวว่าปอจะไปทำบุญต่างจังหวัดเหรอ
ใช่จ้ะ คือตอนนี้ปอกำลังรวบรวมเงินไปสร้างกุฏิสามชั้นครึ่งให้วัดที่ต่างจังหวัดน่ะ
เออดีเลย ฉันเองก็เป็นคนชอบทำบุญขอฉันทำด้วยคนสิเขาบอกว่าถ้าทำบุญด้วยกันน่ะเกิดชาติหน้าจะได้เจอกันอีกอืม
<laughs> แหมคุณโลดว่าแต่คุณโลดจะช่วยทำบุญสักเท่าไหร่ดีคะ
ก็สัก
สามหมื่นจ้า ฉันทำบุญด้วยนะจ๊ะฉันช่วยสามหมื่นจ้ะ
โอ้โห ในบุญทำบุญเยอะขนาดนี้นี่นายเอาเงินมาจากไหนเนี่ย
<laughs> ฉันก็มีเงินส่วนหนึ่งเนี่ยแบ่งเก็บไว้เอาไว้ทำอะไรพวกนี้ทำบงทำบุญอะไรแบบนี้ละจ้ะแล้วส่วนเรื่องเงินส่วนตัวเนี่ยฉันก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร
โอ้โห นายนี่สุดยอดเลยนะ เอ่อ ถ้างั้น เพื่อเป็นการไม่รบกวนคุณโลดมากเกินไป ฉันว่าเงินแค่นี้มันก็มากพอแล้ว ฉันขอปิดบัญชีบุญเลยแล้วกันนะ
แต่แต่แต่ว่า
เออ ว่าแต่ ทำบุญกับคุณปอชาติเนี้ยชาติหน้าเราจะได้เจอกันอีกไหมจ๊ะ
ก็ต้องได้เจอสิในบุญ
อืมแต่งั้นดีเลยถ้างั้นเนี่ยไม่ต้องรอชาติหน้าเลยจ้ะเอาชาตินี้ก่อนเลยเพราะว่าเดี๋ยวคุณปอจะต้องไปตัดกล้วยช่วยฉันด้วยเพราะโอ้โหกล้วยออกบานเลยตัดคนเดียวไม่ไหวจ้ะคุณปอ
ได้สิ ไปในบุญไป
ไปจ้ะ จ้ะกล้วยนี่โอ้โห
ขนมขน ไอ้บุญ มึง
โอ้ยใบกล้วยนี่มันจะใหญ่ได้มากกว่านี้ไหมนะถ้าใหญ่กว่านี้ก็คงขายได้ราคา
แม่
อ่ะ
ใบกล้วยเนี่ยสวยมากเลยนะ สวยเหมือนเจ้าของเลย
โอ้ คุณโลดก็ชมเกินไปจ้า
ก็ฉันพูดเรื่องจริงอืม
เออคุณโลดฉันอ่ะโอนเงินคืนให้คุณโลดแล้วนะจ๊ะที่คุณโลดช่วยฉันไว้อ่ะ
เออไม่มีปัญหาเลยใช่ไหมเรื่องเงิน
ใช่จ้ะพอดีว่าคนสวนคนใหม่อ่ะในบุญเขารู้เรื่องเข้าก็เลยเอาเงินส่วนตัวมาช่วยแล้วเขาก็ยังไม่เอาเงินเดือนอีกสามเดือนนะจ๊ะฉันก็เลยมีเงินพอที่จะใช้หนี้คุณโลดอ่ะ
ไอ้บุญอีกแล้วเหรอวะ
อะไรนะจ๊ะ
อ๋ออ๋อเปล่าจ้าไม่มีอะไรไม่มีอะไรเออ
แต่ฉันมี
อ้าวในบุญมีอะไร
ฉันมีสูตรที่จะทำให้ใบกล้วยของคุณพริ้งเนี่ยนะสวยทุกใบแล้วก็ตัดขายได้ราคาด้วยแหละ
จริงเหรอ หูยในบุญนี่เก่งจริงๆเลยนะเนี่ย
อย่าชมกันเลยจ้ะคุณพริ้ง ฉันเนี่ยนะพร้อมที่จะช่วยคุณพริ้งทุกเรื่องแหละและรับรองว่าใบกล้วยทุกใบจะสวยเหมือนคุณพริ้งทุกใบเลยละจ้ะ
เออในบุญฉันทำของโปรดของนายไว้ให้ด้วยนะไปกินได้เลย
โหยดีจังเลยคุณพริ้งแต่ว่า ฉันไปกินคนเดียวคงไม่ได้อะคุณพิงค์ต้องไปกินด้วยกันนะเพราะว่าถ้ากินคนเดียวเนี่ยฉันเหงาแย่เลย
ได้ได้ได้เดี๋ยวฉันไปกินเป็นเพื่อน
ใช่
คุณโรดเดี๋ยวฉันไปกินข้าวก่อนนะเดี๋ยวไว้คราวหน้าค่อยคุยกัน ไปในบุญกินข้าว
จะย้ายต้นกล้วยขึ้นไปอยู่ชั้นสองดีไหมนะและเอาชั้นหนึ่งออกไม่ต้องมีชั้นหนึ่ง ให้มันมีชั้นสองไม่ได้ไม่มีชั้นหนึ่งแล้วจะเดินขึ้นชั้นสองยังไงยากจังเลยอ่ะ ยาก อืม ไม่ถูกเลยตรงนี้
เฮ้ยไอ้บุญ
เฮ้ย นี่แกเป็นใครอ่ะทำไมเสียงคุ้นๆน่ะ
มึงไม่ต้องรู้หรอกว่ากูเป็นใครมึงรู้แค่ว่ากูจะทำอะไรกับมึงดีกว่า
แล้วแล้วมึงจะมาทำอะไร
กูจะมาฟาดมึงไง
แล้วมึงจะมาฟาดกูทำไม
ขอหามันไส้เว้ยจบไหม
ไม่จบกูไม่อยากจบ
นี่มึงถ่วงเวลากูใช่ไหมถ่วงเวลาการฟาดกับบาลมึงใช่ไหม
นี่มึงรู้ด้วยเหรอเนี่ย
เออกูไม่ได้โง่มาเหอะให้กูฟาดสักทีเหรอวะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยกระทืบหน่อยเว้ยเฮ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 ้ย เฮ้ย สะใจเลยเว้ย ได้กระทืบไอ้บุญ
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าอย่าพอแล้ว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 
ไหนดูสิไอ้นี่มันเป็นใครเนี่ยถึงมาทำในบุญ
ขอดูหน้าหน่อยเถอะ
อย่าอย่า
เฮ้ย คุณโลด
คุณโลด ทำไมอ่ะทำไมคุณถึงทำแบบนี้
นั่นสิฉันผิดหวังมากนะคุณโลด
ก็ไอ้บุญอ่ะมันทำให้ฉันต้องเป็นอย่างนี้ มันแย่งความเป็นคนดีของฉันไป ไม่ว่าฉันจะทำดีอะไรมันก็มาตัดหน้าความดีของฉัน และที่สำคัญอ่ะมันทั้ง มาจีบทั้งปอทั้งพลิงฉันฉันทนไม่ได้จริงๆ
คุณปอคุณพิงค์ครับ อย่าไปว่าคุณโลดเขาเลยครับ คุณโลดเขาคง โดนด้านมืดของความอิจฉาเข้าครอบงำอย่าไปว่าเขาเลยครับสงสารเขาเถอะ
น่าเสียดายนะที่มองว่าคุณเป็นคนดีเนี่ย
จริงต่อไปนี้นะคุณไม่ต้องมาเหยียบที่สวนของพวกเราเลยออกไปเลยนะ
พาในบุญไปหาหมอกันดีกว่า
ใช่ ในบุญไหวไหมเนี่ย
มา ค่อยๆลุกนะ
อ๋อ ก่อนจะไปหาหมอนะครับคุณปอคุณพิงค์ ผมขออย่างหนึ่งนะครับ ค่ารักษาพยาบาล ค่าทำแผลทั้งหมด ผมขอเป็นคนจ่ายเองนะครับเพราะว่าผมไม่อยากรบกวนคุณปอกับคุณพิงค์นะครับ
โถ เป็นคนดีจริงๆเลยนะในบุญ
เป็นคนดีจริงๆเลยนะในบุญ
อ่ะค่อยๆลุกค่อยๆลุก
โอ้ย
เออระวังระวังระวัง
โอ้ย
โถฉันอุตส่าห์ทำดีมาตลอดตั้งหลายปีไม่เห็นใจฉันเลยเหรอ โถเอ้ยโถปอเองโถ
ฉันชื่อบุญจ้ะ
หมุนนะ
มาจากไหนล่ะ
มาจากหมู่บ้านบุญโฮมจ้ะ
จังหวัดอะไรล่ะ
จังหวัดประจวบกาลคีรีจ้ะ
ประจวบกาลคีรี
อะไรของมึงอ่ะ มึงอะไรของมึง
ต้องสัมภาษณ์ไง
ฟรีหกเดือนยังได้เลย
โอเค เดี๋ยวฉันรับนายเข้าทำงานเหมือนกัน
กี่เดือนจ๊ะ
ฟรีหกเดือนใช่ไหม
ไอ้ นายฉวยโอกาสนะจ๊ะเนี่ย
ไปแล้วไป
ลาก่อนนะจ๊ะสองคน
โอเค
โถ
โถ เป็นคนดีจริง
เป็นคนดีจริง
อะไรเนี่ยคุณ
ๆโถ
ๆเป็นคนดีจริงๆเลยนะ
เป็นคนดีจริงๆเลยนะในบุญ